สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวเหมือนเดิมนะครับ มารีวิวเพื่อเอาไว้ในการตัดสินใจในการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวขาตู้นะครับ รองขาตู้เอาไว้กันมดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งชุดจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีทั้งหมด สาม สี สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ด้านนอกสุดจะอยู่ประมาณ สิบสาม เซนนะครับ ด้านในจะอยู่ประมาณ เจ็ด เซน ความสูงจะอยู่ประมาณ หก เซนนะครับ การใช้งานนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ เราก็เอาขาตู้ไว้ตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ใส่ขาตู้เข้าไปด้านในนะครับ ลอง แล้วก็หล่อด้วยน้ำนะครับ น้ำ น้ำเปล่าก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำผสมเกลือก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้น้ำนะครับ ก็สามารถใช้เป็นแป้งได้นะครับ โรยแป้งเข้าไปด้านในนะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะใช้ตัวที่เอาไว้กันมดนะครับ ก็คือเป็นผงโรยนะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับ ได้ได้ได้ทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อพลาสติกนะครับ ค่อนข้างมีความแข็งแรงแล้วก็ทนใช้งานได้นานแน่นอนครับ ถ้าใครสนใจสินค้านะครับ สามารถเข้าไปเลือกดูในร้านค้าได้นะครับ หรือว่ากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวต่างๆนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ